เออชุบชนิดละเออเอาออลีนี่ใส่นี่เนาะมาแต่ใส่มาแต่องเนียนป่ะเลือกไวแต่อุ่นเย็นนะวอนจีไทยให้ผู้บ่าวบึงเอาอยู่ใส่อยู่ใส่กนญณาแม่เออ้หูใส่งามเนาะ สวัสดีทุกคนสบายดีเอฟซี่ติดตามสองคลิปปลาเมื่อนี้คลิปปลาะอยู่ที่บ้านซุปชลุงเมืองวิลาวีแกลงสรคลิปทุกคนเตรียมบรรชาการบ้านๆเมื่อนี้คลิปปลาะสีพาตกุญญ์ยางเลาะบ้านอันซุปชลุงเนาะบ้านซุปชลุงเป็นบ้านพี่น้องชนเผ่าบรูเนาะทุกคนขึ้นกับจุดชุมอ่างคำเนาะเมืองวิลล่าวีแกลงสระเทพและบ้านซุปชลุงก็เป็นบ้านอ่าสรุบทอีกบ้านหนึ่งเนาะ เขีบหัวไหล่ที่ท่านอยู่เขีบหัวไหทางทิศตะวันออกอ่อไปนี้จำเนนบันสเลาะแล้วก็กลายจะติดพุ่นล่ะเขตปลาซุงวันเราวิงระเบินเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้อากาศช่วงนหนาวแฮงเลยทุกคนเบื้งทองฟ้าคึ้นคึ้นลมไปแหงลมแหงกมมากับหนาวแต่วันโอเคไปนับกันเนาะ บรรชวนสบายดีเห็นดังหนาวเนาะพิ้งไฟโโอ้เอาเห็นยังต่อหน่ะเราสานยังเออดูใส่หมูปะโอ้หมูหลายเนาะหลายเนาะหมูในบ้านเนาะเออเออพอดีใส่กับอันนี้หมูน้อยๆนี่เนาะโอโอเคเราหมูหมูยัดเช่นนี่ปะเออ เอาชุบเจ่นนี้ละเออโอ้ยอล,ลินี่ใส่นี่เนาะโอ้ขักเนาะพอดีหิวไปเลยเนาะนีะออ่ขายทางอันนี้แล้วก็ <c oughs> อเอาหมูทางหมูตู้โต๊ะจะไดขายหมูอยู่แถวนี้นะสามแสนสามด้วยสามอันนี้นะสามันนั้นแหละเนาะไปนำแม่เตัวละสามแสนเนาะแม่แล้วมาติมีแล้วหมได้ฮาร ตลชวนตาเฉริยบยังท่านลงบ่ลงแล้วคุณเออคุณลงก็บลงแล้วเนาะโอ้หมูเนี่พอดีเลยเ่ยสามนี้แล้วเนาะสามแสนนี่เนาะสามแสนเลยทุกคนหมูไก่เดี่ยวนี่แสนห่าเนี่ยโอ้แถวนี้นะเนาะหมูตัวละสามตัวละสามแสนทุกคนเท่านี้แถวเฮาไปกูได้แพ้ในแถว มันไก่เนาะเอา้าจะอยู่หเฮดังบ่โอ้เป็นเคยยุฟี่ใั่เนาะ <laughs> อโอ้ด้ปีหนึ่งแล้วเนาะเราเป็นเคยยุฟี่อยู่นี่เขาขายได้นะ้ำมันรถจักขายบ่น้ำมันรถมีปะยุนเออฮานอานนาั้เออกวางเติมในบ้านเราเนี่ยเนาะกวางปะ จำเป็นชามชีพเนาะบานสุบสลุงทุกคนบานสุบสลุงอาการหนาวหนาวนางสาันอันอันยังเขาอื่นว,อวนวะของใช้หมูบ่เมนวะของใช้หมูเอาหมูหยัดเช่นนี้แล้วไปขายอ่ะน,นะเมนแล้ว<ป>มัเราใส่กระเป๋าท้ายเนาะอันนี้ใช่ไหมมันหายใจได้อยู่นี่ สารของทุกคนสารของสารชิงเวลามีคนอยากมาซ네ือ้อเนาะแล้วก็ยัดเชนีเนาะหรือว่าไปขายเองบ่เช่นนี้ลหละหาไปขายประมบนั้นบ่หรือว่ามันไปขายมันไปชันไว้นี้เนาะเวลามีคนมาซื้อแล้วจับยัดเชนียอจอหยัดชนีได้ตายสบายเนาะ Hết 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 nằm sang, thòi Anim sang, ba. Oh, siê lâu mà, ừ ô sang. Haha, đi nó ha, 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 mình ha, thòi ha, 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 tụi con, ô ha, ha, vào ha, ha, này, ha, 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 tụi ha, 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 โ้เบืองเป็นผู้เลยทุกคน,เป,นเป็นวิววิวดีเลยทุกคนบ้านโอ้กองปืนหลเน้องกองปืนนะทุกคนเงียนไว้เงียไว้จัดไว้เป็นระเบียบทุกคน ไปดังเพรตาให้มันมันแหง้งครับเลยไ่ดังยำฝุ่นยำ,ำเลยเพราใช้ธรรมชาติตัวตรงอยู่กับธรรมชาติกองปืนเขาสาลมล่าเลยเป็นแถวครับถ้การบ้าน,นส,สรุป ลบลโสวนพักจึงเนาะสวนสวนเก่ากอนนี่สวนก่นอนน้ำนี่ก็ปปูกพักและไว้กินอากาศทั้ทงนั้นเขากสวนนะ้ทั้งนั้น กวนกวนพักผู้หมานี่เนาะหมูเคยยังเฮาเนาะปุ๊กขอเป็ดเรากอกเป็ดเราโอ้อเ,อ,เอ๊สยสังเกตเนาะหาเลาะวิ่งให้นี่แหละ

หมูหมูกินหำทุกคนโอ,อันนี้เขาใช้ไม้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าสวนอการไม่มันเข้าสวนเขาก็เลยเอาไม้ใส่ในคืนนั้น, <c oughs> นเองจะเกลือ,ใ,อใส่เอาน้ำใส่อันนี้อันนี้เป็นีกระตุกน้ำน,นะเป็นบนเดี๋ยวปีนบนบ มันไก่มันก็กินน้ำหนึ่มันก็อยู่แบบธรรมชาติแล้วก็อาศัยเอาวิธีชีวิตแบบดังเดิมยังมีวิธีชีวิตแบบดังเดิมทุกคนมีลักษณะเงินจานกระจอกเนาะทุกคนมันมูมันหนาวมันหนาวนั่งนอนกองกับเพีงไฟทุกคนอากาศหนาวหนาวท,วาวทวนนี่สุดในมานีเนี่ มันนอนกองกันบ้านเี่มพวกวางปได้เด็กคประมาณอยู่สามสิบราคาน่าจะประมาณนั้นแหละขอ,อีกนั่งน,นะ sẽ bay đi Khỏi hình ảnh này em. Hình ảnh ăn à. à. <laughs> <laughs> Mới <áp đi. cười> thay bao vừng เขาอายทุกคนวันบึงบึง tiktok ข้าววันบึงได้กำมันตะบ่เฮ้ยผู้สาวกรรมต้าเขาอายทุกคนผนั่งลินโทรศัพท์มาพอแล้วให้คนลินโทรศัพท์ก่อนจะน้อยก็เชื่อในลินนะ <laughs> nhang lọ càng bạn tốt ใส่ต้องใส่ไม่เหี้ยมาตัดทุกคนเหี้ยตัดมาแอมาสารมาแอมอยู่แบบเรียบง่ายทุกคนน,นี่น่าจะเป็นดุดกัวคารบอนเนาะถ้าเบังน,น่าจะเป็นฮุดกัวจะ,ะเป็น่วนก่อน่วนพักก่อน โอ้สวนมักแต่งต้อนโอ้พวกนกหลายสังนกกินดอกมักแต่งติง่งโอเคอทางนับ เป็ดพลื okay, oh, you say you say uh, hua, ้โอ้คีไซมันเอาขีไซเห็นยังอันนี้นะก่อเงือนบ่ก่อกเงือนจัดเต็มีรบแล้วเอาอยู่ใช่อยู่ใช่คุณนะแม่โอ้ใส่งามเนุะงามมาบกแล้วครับมาโบกคีไซเอาขีไซตังเงือนพูดชิตังเงือนทุกคนเอาไซ อยู่ตามเซน,เนี่แหละทุกคนอยู่เซ่เบื้องไหนเบื้องนี้บอกอเจ้าไปยังไงนะเซ่เบื้องนี้ say, เออทางนี้เนาะบ้านอยู่เกมเซ่สบายไปเสีซื้อมาเต็มเมืองโหก็เสือขึ้นเงินกันหลายล้านหลายล้านเต็ม <c ười> อันนี้สบายมันอยู่แคมเซ่นี่<อ>ลงไปตักลงาะคอกะเป๋สองเป๋าเนะเาะขึ้นมา มืัอนี้หนาวเนาะมืัอนี้เนาะหนาวอย่งนีน้อาการหนาวก็หนาวต้องเร่งวันนี่นะนโอ้หมักแตงนี่เนาะกำลังงามนี่นี่สวนหมักแตงกระจอกกำลังเป็นดอกมูกระไลมูกระไลขนาดในบ้านครับ

เช่นั้นอฮอากาศหนาวายโอ้ชื่ตั้งฮือนไหมเนาะออากาศหนาวนางกี่ไปสิ tăng ngân tàu tăng ngân tăng ngân tăng hạn tăng bên đây Bật xuân sờ bài đi khai khai nó mẫn

มุงต้นว่ะคือคือต้องคือมุงมุงต้นเนาะมุงองใหญ่เลมงใหญ่หปลูกกิ่งไหครับลูกกิ่งลูกงามงยตลดเออ้ยนั่โอ้โหเ่าอใไปน่ง quay trở lại để nhìn vô ừ. là ninh nhìn thảo ừ. lên ông tưng thảo lên lỗ to cho lại bây giờ bây phiên phai tụi con bằng phai nó nào, nào. Đây, há tàn xuân mà tận lông tàn xuân chưa tàn xuân tàn sợi chưa mà nhăn nó nhân... bằng khuôn cao có... quá thông phun cao thang lên kiệt tạnh thằng nào nhăn น้ำทอนหมดมือเยอะไทยจะซื้อมูลายแล้วบาคนบังมูแล้วเขาจะเบี้ยก็จะปล่อยไปนั่นีอแหละปล่อยตามกลางบ้านให้มันหาดุดกินหัวหนาหัวนี่นะบ้านลมแห้งแห้งเป็ดข cảm giác nhẹ, cảm giác yên, Mày đi, đi, xe việc cái đó ไปยวดจะไดีไปดีเปล่าไปซิล์งานรุมผู้สาวบ่า <c oughs> อาการหนาวเนาะ มนกขนาดนี้ทุกคนมมนตลเลนยังเลาะตอพวกต่างนานเขปีงไฟโอ้นี่จะเนของไก่เทุกคนไก่น นี่ก็คือบรรยากาศย่ที่บ้านสบสุลุงนนทุนบ้านสบสุลุงเมือเวียงลาวดีเป็นชนที่จะนนำเสนอไปนัดกมนวิถีชีวิตของกระเจ้าในยามะดูหนาวน้ะกัจ้นั่งที่ไฟนั่งนว่งในยามหนาวเขาจะรับกุฎิเกษตเนาะและาหรับคลิปโอนี้กัจสิ 就偏这你一点，可